สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรถบรรทุกให้ได้รับชมรับฟังก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเชิญชมพร้อมกันเลยครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ รถนั้นรถคันนี้นะครับเป็นกระบะบรรทุกนะครับ ติดเครนนะครับ เครนตัวนี้นะครับเป็นเครนนะครับยี่ห้อเฮียบนะครับ ขนาดหกตันนะครับของมันก็คือ S รุ่นนะครับ เอส ที หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับขนาดหกตันสี่ปอกนะครับเพื่อนๆ ยี่ห้อเฮียบนะครับแข็งแรงมากๆมากๆนะครับผม สำหรับกระบะนะครับความสูงนะครับหกสิบนะครับความยาวของกระบะนะครับ หกเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ รถคันนี้นะวิ่งวิ่งมาน้อยนะครับ สามหมื่นกว่ากิโลนะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจไว้ใช้งานนะครับสามารถมาทดลองขับหรือว่ามาทดลองใช้งานเครนได้ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับผม เดี๋ยวเราจะ รีวิวนะครับตอนที่เราได้ใช้งานอุปกรณ์เครนนะครับตอนที่เรายกเครนขึ้นให้ลูกค้าได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับผม สภาพภายใน ตัวอุปกรณ์เครนนะครับ หรืออุปกรณ์การใช้งานนะครับ นี่นะครับ สำหรับ เครนยี่ห้อเฮียบนะครับจะมีองศาบอกนะครับว่าเราควรยกประมาณเท่าไหร่ได้กี่ตันนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมการทดลองใช้งานเฮียบกันนะครับผม